สวัสดีค่ะส้นสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าเองนะคะ คลิปนี้ส้นจะพาทุกคนมากินไข่ปูในญี่ปุ่นค่ะ หายากมากๆเลย
หน้าหนาวฤดูของน้องปูก็ต้องกินปูสิจ๊ะ
อันนี้ซนสั่งมานะคะ 9 ตัว <laughs> ซนชอบตรงที่ว่าเขาแกะให้เลยเรียบร้อย มันจะมีแบบว่าเป็นทั้งตัวแล้วให้เรามานั่งแกะเองนะ ราคาก็จะถูกกว่าหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้มันก็จะแรงหน่อยนิดนึง ราคานะ <laughs> แรงนิดนึงเพราะเขาแกะให้แล้วก็แพ็คให้ แต่อย่างว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้สดขนาดนั้นนะเนาะ อันนี้เขาแช่ฟรีซส่งมาให้นะคะ น้องปูปูไข่อยากกินปูไข่นะ อันนี้จะเรียกว่าเซโกะคานินะคะ ก็จะมีไข่ซึ่งมีไข่ทั้งข้างนอกและก็ข้างในนะ ซึ่งวิธีการกินก็จะแปลกๆหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคนไทยปกติเราจะกินแค่ไข่ปูที่อยู่ในตัวปูใช่ไหม ส่วนไข่ที่อยู่นอกกระดองอ่ะ ส่วนใหญ่เราไม่ได้กินนะคะ หรือกินไม่รู้แต่ว่าครอบครัวซนไม่ได้กินไง มาม่าจะบอกว่าเออมันกินไม่ได้นะอย่ากิน <laughs> ก็เลยไม่เคยกิน แต่ว่าพอในญี่ปุ่นเนี่ยเขากินทั้งข้างนอกและข้างในก็เลยมาอยู่รวมกันเป็นเซตนะคะ เดี๋ยวซนว่าซนจะกินวันอื่นนะ นี่ดูเห็นไหมน้องไข่ นี่ก็คือไข่ที่เรากินทั่วไป ส่วนด้านนี้จะเป็นแบบเม็ดๆอ่ะ จะงงๆหน่อยเดี๋ยวเราค่อยแกะออกมาเนาะ แต่ตอนนี้เรายังไม่กินเพราะอันนี้เขาเพิ่งส่งมาให้ซนตอนประมาณกี่โมงแล้ว ดูเวลาซนบอกเขาว่าซนเพิ่งสั่งเมื่อวานนะ แล้วก็สั่งเมื่อวานปะนะ <laughs> หรือสั่งเมื่อวันก่อน แล้วก็ถามซนว่าคือตอบในเน็ตอะนะ เราซื้อในเว็บนะคะ เขาก็ถามว่าจะให้ส่งกี่โมง นี่ก็เลยบอกว่าให้ส่งวันนี้ค่ะ เอาเวลาที่ดึกที่สุดนะคะ เพราะว่าทำงานกลัวกลับมารับไม่ทัน ก็เลยแบบมาส่งดึกมากดึกจริง แล้วเราก็กินข้าวแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยกินกันนะคะ ถึงเวลากินปูแล้วค่ะ เย้ น้องปู นี่ เราจะมากิน2ตัวนะคะ เพราะตัวจิ๋วมากเลย นี่ก็คือเซโกคานินะคะ เขาก็ห่อมาไว้เลยนะ มี1ตัวตัวละ 70 กรัมนะคะ กินก็คือเก็บไว้ได้ถึงวันที่ 11 เดือนธันวาคมปีหน้าเลยนะ ยาวนาน แต่ว่าเราควรเก็บเป็นแช่แข็งนะคะ เพราะถ้าแช่ฟรีซมันก็เสียได้เหมือนกันเนาะ มาค่ะ แกะกันเลย อันนี้ก็คือว่ามันมีห่ออันนี้อีกทีหนึ่งนะ เป็นพลาสติกนะคะ เห็นไหม <gasps> โอ๊ยเกือบหล่น นี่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 แกะแกะใส่ลงมา ไข่ติด น้องเก็บเอาไว้อย่าติด เสียดาย เด้นมา เดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟราดซีฟู้ดค่ะ จิ้ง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  ไข่เน้นๆเลยดู แต่ว่ามันก็น้อยนะ <laughs> สู้ไข่ที่ไทยไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็ทำให้หายากนะ อันนี้ก็จะมีไข่ข้างในใช่ไหมตัว แล้วก็ข้างนอกนะคะ ที่บอกนะว่า เป็นเม็ดๆอย่างนี้ ที่มันไข่ออกมานอกกระดองนะคะ แปลกดีนะ ปกติซนไม่เคยกินไข่นอกกระดองเลยนะ อ้าว อร่อยอร่อย แต่ว่ารสชาติเอาจริงๆคือไม่ค่อยเข้มข้นนะ มันดูจืดๆ มันดูแบบน้ำๆหน่อยนะ บอกไม่ถูกอ่ะ มันไม่ค่อยเข้มข้นอ่ะ มันอาจจะแช่ฟรีซมานั่นแหละ แต่ว่า ทำให้หายยากนะ ถ้าใครสนใจเอาหล่น <laughs> สนใจก็ลองไปสั่งกันดูนะคะ ในอินเทอร์เน็ตเนาะ กล้องดูเอียงๆนะ เพราะว่าไม่มีที่ตั้งนะ นี่เราจะมาแงะเศษซากที่ติดอยู่ตรงซอกๆนะคะ เพราะว่าน้องราคาแรง ราคาแพง เราต้องกินให้หมดนะคะ ขูดขูด อันไหนกินได้ก็เอาออกมาเคี้ยว กิน <laughs> ไอ้นี่สิยังมีไข่ตรงนี้ติดอยู่เลย ฟินมากนะ <laughs> เราจะได้กินให้คุ้ม เพราะว่ามันตอๆมันยังออกมาได้อีกอ่ะ มันยังออกมาอีกอ่ะ โอ้ยต้องใช้นิ้วว่านี่แล้วล่ะ ช้อนน่าจะใหญ่ไปอ่ะ แค่นี้แหละอยากจะบอกแกะได้นะทุกคน แกะแกะ บ๊ายบาย